กลับมาต่อนะครับในรายการคู่ชิงคู่แชมป์ครับเมื่อกี้เราพูดกันถึงการรับมือของมือถือแบรนด์ไทยต่อสถานการณ์ในตลาดโลกของมือถือนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ที่เราเห็นภาพของมือถือสัญชาติจีนเข้ามาในประเทศไทยเยอะมากขึ้นครับช่วงนี้เรามาพูดพูดคุยกันต่อนะครับกับนักการตลาดจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับอาจารย์ศรัณยพงศ์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์มองภาพ
ครับ
ค่ะ
รวมยังไงบ้าง
เวลาเวลาพูดถึง มือถือจีนเนี่ยมันต้องขอบเขตลงมานิดนึงว่าเวลาเราพูดว่ามือถือจีนที่เรากำลังจะคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะสมาร์ทโฟน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เฉพาะที่เป็นแบรนด์ของจีน
ครับ
เราจะได้ตัดขอบเขตว่าเป็น โอ อี เอ็ม ออกที่เป็นไทยแบรนด์ออกไป
อ๋อเพราะว่าจริงๆไทยแบรนด์แบบมี
โอ อีเอ็ม
โอ อี เอ็ม ที่จีนนี่เยอะมาก
ก็เยอะมากหรือ
ค่ะ
โออีเอ็ม ในที่นี้คือสมมุติว่าผมครับคุณผู้ชม บอกว่าผมอยากจะสร้างมือถือแบรนด์ของผมขึ้นมาชื่อว่าแบรนด์เนชั่น
อ่าโอเคครับ
ผมก็ไปติดต่อโรงงานที่ประเทศจีน
ครับ
ค่ะ
ทำทุกอย่างเรียบร้อยเลยแล้วก็ให้เขาตีตาเนชั่นแต่ว่าโรงงานผลิตที่จีนเอามาขายที่เมืองไทย
อืม
ใช่ครับ
อันนี้คือ โอ อี เอ็ม เราจะไม่นับ
เขาเขาไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์เขาไม่ได้เป็น
ซึ่ง
มัน
เจ้าของแบรนด์
ซึ่งถือว่าคนไทยเป็นเจ้าของแบรนด์เราก็เลยตีเป็นว่าเป็นแบรนด์ไทย
ก็จะอาจจะเป็นคนไทย ใช่ครับหรือว่ากลุ่มที่เป็น
ค่ะ
made in
ครับ
ที่จริงๆก็เขาก็มีแบรนด์ของเขาก็ยังเราก็ไม่ได้ขอบเขตในการคุยครั้งนี้
อ่
ครับ
นะครับ
า
งั้นถ้าเราบอกว่าสมาร์ทโฟนที่เป็นแบรนด์ของจีนเองเนี่ยเยอะขนาดไหน
ครับ
เราก็บอกโอ้โหถ้าอย่างนั้นหัวเว่ย
อืม
เคยได้ยินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เสี่ยวมี่ผมอาจจะออกเสียงไม่ไม่ถูกต้องตามแบรนด์ของเขานะฮะเสี่ยวมี่ vivo Lenovo
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
กลุ่มแบรนด์พวกนี้ตราพวกนี้ เยอะฮะแต่เพียงแต่คนไทยโดยรวมๆผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นมากแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่าศักยภาพของแบรนด์พวกนี้มากขนาดไหน ถ้าเอาแค่สองแบรนด์หลักเนี่ยนะฮะอย่างเช่น Xiaomi กับตัว Huawei เนี่ย
ครับ
สองตราปาเข้าไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่จีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณแค่ไหนจีนเนี่ยเข้าถึงถึง สามจี ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านคนเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของตัวการเข้าถึงเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนก็ประมาณร้อยล้านเครื่องร้อย
ค่ะ
อืม
ล้านเครื่องสองร้อยห้าสิบล้านเครื่องเป็นของสองตราเนี่ย
โอ้โห
อืม
สองร้อยห้าสิบล้านเครื่องนะครับแล้วก็แน่นอนคือนำ
ค่ะ
Apple นำ Samsung ไป
ค่ะ
มากขนาดไหน ถามว่าสถิติเขาขนาดไหนนี่อย่างเช่น Xiaomi เนี่ยนะฮะเขาเคยทำสถิติสูงสุดขายได้ต่อวัน สองจุดหนึ่ง ล้านเครื่อง
วันละสองล้านเครื่อง
โอ้โห
วันละสองล้านเครื่องคราวนี้ถามว่าสองล้านเครื่องนี่มันขนาดไหนประเทศไทยเนี่ยนะฮะทั้งประเทศเราใช้สมาร์ทโฟนกันประมาณสักยี่สิบล้านเครื่อง
ครับ
ค่ะ
แปลว่าถ้าแบรนด์นี้แบรนด์เดียวมาขายสิบวันเนี่ยหมดประเทศละเต็มหมดละ
อืม
โอ้โห
แต่ว่าประชากรของจีนเขาเยอะไงคะ
นั่นนั่นคือศักยภาพเขา ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะคือพอเทียบอัตราส่วนแล้วมันก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าในแง่ของศักยภาพการการเติบโตการผลิตต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาไปแบบนั้น
อืม
ค่ะ
นะครับ ถามว่าแล้วมันเยอะขนาดนี้เนี่ยศักยภาพยังไปต่อได้อีกไหมเราอาจจะไม่ทราบนะครับว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีอย่างเช่นเทคโนโลยีที่เป็น infrastructure เสาสัญญาณโทรศัพท์ต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
หัวเว่ยแซง Ericsson ไปแล้ว ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยเราจะคิดว่าอ๋อ Ericsson ครองตลาดนี้ของการปักเสาทำสัญญาณทำ
ครับ
infrastructure ในการทำโทรศัพท์มือถือต่างๆหัวเว่ยก็ใหญ่กว่า
ครับ คำว่าครองตลาดในที่นี้หมายความว่าเป็นเป็นเสาสัญญาณยี่ห้อ
สเกล
หรือว่าผลิตโดยหัวเว่ยอย่างนี้เหรอครับ
เป็นทั้งสองอย่างฮะทั้งสองอย่าง
ครับ
แต่จริงๆ แล้วแบรนด์ของหัวเว่ยเขาก็เปิดตัวในแบรนด์ของเขามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเติบโตเขาก็เยอะ หรือว่า Lenovo ถ้าเราคุ้นชื่อเขาก็คือเป็นบริษัทที่ take over หรือซื้อตัว ThinkPad เทคโนโลยีของฮาร์ดแวร์ของ
ครับ
ไอ บี เอ็ม ไป
ค่ะ
คือไปทำเองหมด
ครับ
นะครับหรือ Xiaomi อย่างที่ผมเรียนก็คือศักยภาพในการเติบโตของเขาเนี่ยสูง
ครับ
โดยภาพรวมๆก็คือกลายเป็นว่าเราอาจจะคิดว่ามือถือจีนเนี่ยดูเล็กๆนะ แต่ทั้งตลาดโลกเนี่ยใหญ่มากและก็ศักยภาพสูงมาก คราวนี้พอศักยภาพสูงเอาถ้างั้นตลาดในเมืองไทยล่ะ
ครับ
ก่อนเข้ามาเมืองไทยผมเรียนภาพแบบนี้ฮะความเชื่อของผมก็คือทิศทางเชิงกลยุทธ์ของมือถือจีนเนี่ยเขาจะไปในกลุ่มที่เรียกว่า BRICS ก่อน
ครับ
B R I C S เนี่ย
ครับบราซิลรัสเซีย
ก็มี อืม
อินเดีย
ค่ะ
จีน แล้วก็เซาท์แอฟริกา
ใช่ครับ เข้ามาปี ห้าสี่ ก็เป็นเซาท์แอฟริกา ถามว่าเมืองจีนเนี่ยไปละตัวอย่าง อินเดียตามมาเรียบร้อยละรัสเซียเจาะเข้าไปตลาดเรียบร้อยแล้วตอนนี้บราซิลที่ยังไม่มีข่าวมาว่าเขาไปเจาะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือถามว่าเขาไปกลุ่มพวกนี้เพราะอะไร เพราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรในโลกเนี่ยอยู่ในกลุ่ม BRICS เนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาไปในกลุ่มที่เขาถนัดก่อนไปในตลาด
ครับ
mass strategic direction ที่ สอง ที่ที่ผมผมมองส่วนตัวก็คือเขาไปในกลุ่มที่มันเจริญมากๆ อเมริกา ยุโรป ถามว่าทำไมถึงไปเข้าประเทศนั้น อเมริกาเนี่ยอาจจะไปเจาะตลาดได้ไม่ชัดเจน เขาก็ไปเช่าไปเข้าในกลุ่มพวกเป็นฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์เสริม พวกแบตเตอรี่ พวก
ครับ
แบงค์นะฮะ หรือว่าทางยุโรปเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไปเพื่อจะทำเรื่องของ country image ให้มันดีขึ้น
ครับ
เพราะว่ามุมมองส่วนตัวก็คือถ้าเข้าในกลุ่มของยุโรปได้
อืม
ประเทศกลุ่มที่ตามตามมาเนี่ยที่ที่ใช้คำว่าความเจริญน้อยกว่ายุโรปโอกาสในการ
ครับ
ค่ะ
ยอมรับจะง่ายขึ้น
เพราะเขาบอกว่ายุโรปก็ยอมรับได้ ทางดังนั้นมันก็น่าสนใจที่จะลองแบรนด์เขา
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตลาดนี้ตลาดของมือถือจีนแบรนด์จีนศักยภาพในประเทศไทยเนี่ยสูง แต่อาจจะไม่ใช่ณวันนี้วินาทีนี้
ครับ
อืม ก็คือมีแนวโน้มของอัตราการเติบโตในอนาคตแบบนั้น
ไม่ใช่เท่าไหร่ ที่สูงมาก
ครับ
ที่สูงมาก
ที่สูงมาก คราวนี้ถ้ามุมมองส่วนตัวผมมีผล survey ก็คือเราทำสำรวจกับร่วมกับ Marketeer เนี่ยนะฮะก็จะทำสำรวจเป็นแบบ
ค่ะ
overnight survey กันบ่อยๆ หมายความว่าข้ามคืนเรารู้ผลแล้ว
ครับ
ค่ะ
ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นยังไง
เป็นยังไงคะ
เออพอถามว่ามือถือจีนเป็นยังไง มันมีคำอยู่คำหนึ่งก็คือเรื่อง country image เข้ามาทันทีเลย
ครับ
คือภาพลักษณ์ของประเทศจีนเขาจะมองโดยภาพรวมไปผู้บริโภคมองในภาพรวมว่าโอ้โหมันต้องไม่ค่อยได้เรื่องแน่ๆเลย
อืม เออมันจะไหวหรือเปล่ามัน
มันต้อง คุณภาพมันจะแบบดีไหม่
ใช ใช่ใช่
อะไรแบบนี้
อันนั้นเป็นปัญหามากๆ และแล้วเราก็เริ่มผมก็เลยโยงไงฮะว่านั่นเป็นเหตุหนึ่งที่ผมเชื่อว่า direction ของเขาถึงไปยุโรปก่อน
อ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาต่อสร้างกระแสให้เกิดการยอมรับในเชิงของภาพลักษณ์ที่นี่ที่เมืองไทยประเทศเรา
ืม ครับ อืม
ผมมีหลักทฤษฎีแบบนี้ฮะคนจะซื้อของเนี่ยเขาซื้อของด้วยประโยชน์ สาม ประการ
คืออะไรครับ
ด้านหนึ่งเป็นเชิง functional เราเรียก functional benefit
ครับ ครับ
ค่ะ
ในแง่ของคำว่า เอฟ เอ บี อ่ะ
ครับ
features มีอะไรลูกเล่นมีอะไร advantage เมื่อ
อืม
ค่ะ
เทียบกับยี่ห้อคู่แข่งเป็นยังไง
ครับ
benefit ฉันเล่นและสะดวกลื่นไหลไหม
เป็นครับ อืม
ตัวที่ สอง image benefit
ครับ
ค่ะ
ตะกี้ผมเพิ่งแตะประเด็นว่า image benefit นี่แหละที่จะทำให้เขาเป็นเรื่องรองเมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์ที่ขายอยู่ในประเทศอย่างเช่นแบรนด์ชั้นนำ
ครับ
Apple Samsung ต่างๆ แล้วก็ emotional benefit
ครับ
คราวนี้พอมามาดูผล survey นะฮะถ้าจะขายของเราบอกว่าเราต้องให้ครบทั้ง สาม ก็คือ functional benefit เป็นบวกเชิงดี ดีกว่าเหนือกับคู่แข่ง image benefit ต้องให้บวก
ครับ
แล้วก็ emotional benefits ความรู้สึกมั่นใจความรู้สึกภาคภูมิใจในการใช้สินค้า
ค่ะ
ให้เดาฮะว่าถ้าผลเอาผล survey นะฮะไม่ได้ไม่ได้โจมตียี่ห้อไหน
ครับ
ผล survey กับแบรนด์มือถือจีน อันไหนน่าจะสอบผ่านอันไหนน่าจะสอบตก
ผมไม่น่าจะมีไหนผ่านเลยไหม
<laughs> เขาสอบผ่านเรื่อง functional benefit
ครับ
นะครับผล survey ก็คือถามว่าในเชิงของ specification เรื่องของลูกเล่นต่างๆ feature ต่างๆ เขาก็เชื่อว่ามือถือจีนใส่เข้าไปได้เยอะ
ครับ
แต่เผอิญพอไปโยงกับเรื่อง
อืม
emotion คือความเชื่อมั่นความเชื่อถือเรื่องคุณภาพ
ครับ
หนึ่งกับสามมันเป็นอย่างที่คุณฟิลบอกก็คือเออก็กลายเป็นสอบตกไปนะทั้งๆที่ให้
อ๋อ
feature เยอะ
ครับ
ค่ะ
มันไปสอดคล้องกับผล survey แบบนี้ฮะผู้บริโภคไทยเนี่ยนะฮะถ้าถามว่าจำนวนร้อยคนเนี่ยเกิน ห้าสิบ คนเปิดแชทแอปรายวัน
อืม
คือเราเล่นไลน์แล้วต่างๆนะมีมีแค่ประมาณสัก
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะที่เหลือลงมาก็คือต่ำกว่าเป็น สี่เอ็กซ์ หมายความว่าสัก สี่สิบห้า สามสิบห้า เนี่ยไปเล่นเรื่องของ Facebook
ครับ
ค่ะ
ดู YouTube
ครับ
นะครับเช็คอีเมลต่างๆ นานาดู จี พี เอสซึ่งใช้กันน้อยมากเลย
ครับ
อันนี้ไม่นับนาฬิกาปลุกนะฮะซึ่งใช้กันเยอะโดยทั่วไป
ครับ
คราวนี้พอบอกว่าใช้ใช้กันเยอะเลยเนี่ย
<laughs> ครับ
แค่เรื่องของการเปิดแชทแอปมือถือจีนพยายามบอกว่าฉันสเปคเหนือกว่า
ค่ะ
สเปคแรงสุดๆ แล้วตอนนี้ที่วางตลาด เพราะฉะนั้นถามว่าผู้บริโภคผล survey มันก็เลยออกมาแบบนี้ว่าเขาไม่ได้สนใจมันมากมายว่าฉันไม่ได้ใช้ถึงขนาดนั้น ยกเว้นพวกที่ไปแบบเพจ advance เป็นพวก geek เลยโอ้โหสเปคขนาดนี้ราคาขนาดนี้ขายได้ยังไง
ครับ
อืม
คนนี้จะตื่นตัวเร็ว คราวนี้พอผล survey ประการที่ สอง ระดับที่ สอง เรื่อง image image เป็นยังไง
ค่ะ
ปรากฏว่า สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ตอบเนี่ยนะฮะให้เป็นเชิงลบ
ครับ
อืม
ใช้คำโดยภาพรวมว่าการซื้อมือถือจีนถือมือถือจีนเป็นแบรนด์จีนเนี่ยเป็นความไม่ฉลาดเลือก
อืมเขาใช้อย่างนี้เลย
ไม่ ไม่ฉลาดเลือกหมายความว่าแบบนี้ครับ คือมันไม่คุ้มค่าในแง่ของการใช้เวลาที่จะต้องเอาไปซ่อมมาไปเคลมที่ศูนย์ มันไม่คุ้มค่าในเรื่องของฟังก์ชันที่ใช้เออไม่ใช่ฟังก์ชันในเชิงของ
ค่ะ
image ก็คือมันดูไม่ทันสมัย
ครับ
ถ้าเทียบระหว่างถือมือถือที่เป็นเกาหลี มือถือที่เป็นแบรนด์ของอเมริกาเนี่ยโอ้โหความทันสมัยมันผิดกันเยอะ
ครับ แต่ผมว่าหลาย ๆ คนที่ตอบคำถามแบบนี้นะดีไม่ดีอาจจะยังไม่เคยใช้มือถือจีนเลยก็ได้
ถูกต้องถูกต้องกลับมาประเด็นนี้คือโฟกัสสุดเลยฮะที่เราจะโยงไปยังตอนท้ายได้ว่าท้ายที่สุดช้าหรือเร็วเข้ามาแน่
เออ ครับ ครับ
อืม
พอ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บอกว่าในเชิงของภาพลักษณ์เนี่ยคนซื้อของเพื่อใช้ของบอกว่าเขาคือใคร
ครับ
เพราะฉะนั้นพอบอกว่าเขาไม่ทันสมัย เขาเป็นคนไม่ฉลาดเลือก เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าเลือกแต่ของถูกโดยไม่ได้พิจารณาอย่างถ่องแท้เนี่ยมันทำให้เขาเสีย image
อืม
ค่ะ
ภาพรวมนะฮะภาพใหญ่นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยโยงไปยัง emotion ว่าคนที่ใช้มือถือจีนเนี่ยไม่ได้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองหรอก ไม่ได้เกิดความรู้สึกว่ามั่นใจในการใช้กับมันมากเท่าไหร่หรอก
อืม ครับ
นะครับผมเอาง่ายๆ สมมุติผมหยิบขึ้นมาไอ้เครื่องใหญ่ๆ แบบนี้นะฮะผมปิดแบรนด์ไว้นิดนึงแล้วกัน
อืม ครับ
แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่ของเกาหลีแล้วก็ไม่ใช่ของอเมริกา
ครับ ครับ
ค่ะ
แน่ๆรู้สึกยังไงกับคนที่ถือทันทีฮะเฮ้ยอาจารย์ศรัณยพงศ์น่าจะทันสมัยสาย innovation พี เอช ดี มาสาย innovation แบบนี้เฮ้ยแกมือถือจีนว่ะนึกถึงนั่นนะฮะ image benefit
อืมอืมอืม ต้องมีต้องมีต้องมีคนคิดอย่าง
ค่ะค่ะ
ต้องมีคนคิดอย่างนี้ต้องมีคน
นี้ใช่ ใช่
ค่ะ
คิดอย่างนี้ มันก็เลยโยงไปยังว่า emotional benefit ก็ไม่ใช่เชิงบวก image benefit ก็ไม่ใช่เชิงบวกเพราะฉะนั้นตลาดมือถือจีนก็เลยยังไม่โต
ครับ
อืม
มากเท่าไหร่ คราวนี้แล้ว direction มันจะเป็นยังไง เราจะเห็นว่าความรู้สึกว่าไม่ได้เชื่อมั่นกับตัวสินค้าเนี่ยมันเป็นเรื่อง
ครับ
country image เขาผมผมมีผล survey อีกประการหนึ่งก็คือในในประเด็นเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาจะซื้อมือถือเครื่องใหม่ผู้บริโภคคนไทยจะไป
ครับ
ค่ะ
ซื้อที่ช็อป ช็อปมีให้เลือกอยู่ สอง ประเภท ก็คือช็อปของ Service Provider เช่น ดี แท็ก Shop เอ
ครับ
ไอ เอส Shop กับช็อปที่เป็นของมือถือของตัวเองเลย
ค่ะ
อ่าครับ
ถามว่ามือถือจีนที่เข้ามาตอนนี้อย่างน้อยเราจะเห็นอยู่สองยี่ห้อแหละที่มีช็อปมีเปิดตัวศูนย์บริการหรือไม่ก็
ครับ
ค่ะ
เข้าไปในศูนย์ของบริการ Huawei เข้าไปละ
อืม
ค่ะ
Oppo เข้าไปละเพราะฉะนั้นเขาพยายามจะวางในเชิงของภาพลักษณ์ที่ขึ้นมาว่าก็ทัดเทียม
ครับ อืม
ฉันซื้อในช็อปแล้วก็สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคด้วย
อืม
ครับ
แต่ถ้าถามว่าแบรนด์ที่เล่นกลยุทธ์ที่แตกต่างในมุมมองผม ก็คือเขาใช้กลยุทธ์นี้มาตลอดก็คือ Xiaomi หรือ Xiaomi เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
อืม
Xiaomi เนี่ย Xiaomi เขาใช้ลักษณะที่เรียกว่าเป็น scarcity marketing หมายความว่าทำให้เป็นของหายากซะ
ครับ
ฉันเปิดตัวฉันมีแค่แสนสองหมดคือหมด แล้วซื้อก็ต้องสั่งซื้อออนไลน์ด้วยเขาเขาจำเป็นต้องสั่งซื้อออนไลน์ฮะเพราะสเปคเขาเนี่ยแรงสุดๆเลย
ครับ
ในระดับราคาที่มันโอ้โหคนคนที่ดูจากสเปคเนี่ยจะรู้สึกมันขายได้ยังไงราคาขนาดนี้
มัน มันคุ้มมาก
มันคุ้ม
ครับ
ค่ะ
สุดๆ แล้วก็ขายทางออนไลน์ ผมผมแตะประเด็นแตกลงไปนิดนึงนะฮะ
ครับ
ผลการสำรวจเนี่ยคนจะซื้อโทรศัพท์มือถือทางออนไลน์ในประเทศไทยมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
น้อยมาก
อืม
แล้วถามว่ากลยุทธ์ของ Xiaomi Xiaomi เนี่ย
ครับครับ
เขาขายออนไลน์เป็นหลัก
อืม
ค่ะ
โอกาสในการทำตลาดตอนนี้เขาก็น้อยละ
ใช่
อืม
นะครับ
แล้วยิ่งขายออนไลน์เป็นหลักด้วยยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่
ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่
เออ
แต่ถามว่ามันจะโยงไปยังเรื่องนี้ฮะ ถ้าเขาสามารถทำภาพลักษณ์ให้เห็นว่าของเนี่ยทางยุโรปสั่ง อินเดียเนี่ยขายหมดพริบตา
ครับ
อืม
สิงคโปร์เนี่ยไม่มีของจะขายเอาไปเปิดตัววางแสนสองหมดเกลี้ยงในพริบตาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะสร้างความน่าเชื่อถือได้
มันสร้างความน่าเชื่อถือได้ image มันเริ่มกลับมาเขาเริ่มกลับมาเป็นที่สนใจละคนก็จะเริ่มหันกลับมามองว่า
ครับ
เอ๊ะ แล้วมือถือจีนเนี่ยมันขนาดไหน ก็จะเป็นข้อมูลอย่างที่ผมเรียนตอนต้น เขาวางเครือข่ายโทรศัพท์ไปแล้วนะสมัยนี้นะ เขาเป็นผู้ผลิตประกอบผู้ประกอบการผู้ผลิตให้กับเทคโนโลยีหลาย
ค่ะ
ๆ ยี่ห้อนะ
ครับ
แล้วแถมเขาผ่านมาตรฐานที่ยุโรปคนยุโรปใช้กันนะ
อืม
โอกาสมันมากขึ้นฮะผมผมเปรียบเทียบภาพแบบนี้ เขาเข้ายุโรปอะถ้าถามว่าเอามือถืออย่างเช่น Xiaomi หัวเว่ยเข้ายุโรป ง่ายหรือยากกว่าเมืองไทย เดาว่าง่ายหรือยากกว่าฮะ
ผมว่าง่ายกว่าป่ะ
เยี่ยมฮะ
เออผม
ง่ายกว่าเหรอคะ
ง่ายกว่า
ผมใช่
เพราะอะไรคะ
ง่ายกว่าฮะเราเปรียบเทียบแบบนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าถามว่าพฤติกรรมการซื้อยอมรับอยู่ประการหนึ่งพฤติกรรมการซื้อของคนไทยจำนวนหนึ่งซื้อของโดยผ่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอซื้อของโดยผ่อนชำระ
ครับ
ยี่สิบ งวด สามสิบ งวด สิบสี่ งวด สิบแปด
อืม
งวดเนี่ยความรู้สึกต่อเดือนที่จะต้องจ่ายไปถึงจำนวนเต็มเนี่ยมือถือราคา
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน กับ หมื่น ราคาต่างไม่มากละ
ใช่ใช่
อืม
เพราะมันถูกแบ่งจ่าย
ค่ะ
ใช่
ประการที่ สอง ประเทศไทยจะเหมือนอเมริกาอยู่อย่างมันมีคำว่า subsidy
ครับ
ก็แปลว่าฉันใช้มือถือ high end
อืม
ค่ะ
ในระดับราคาที่ฉัน fix ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายคงที่ค่าผ่อนส่วนหนึ่งค่ามือถือส่วนหนึ่ง
อืม
ครับ
ก็ดูแล้วมันไม่เท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆฉันได้ในเรื่องของความมั่นใจในเชิงฟังก์ชันในเรื่องภาพลักษณ์และในเรื่องของอารมณ์ของดี
ค่ะ
ผมสามารถได้ใช้มือถือตาผลไม้แน่นอน
อืม
<laughs>
แต่พอเป็นยุโรปถามว่าวิธีการพิจารณาเขาเนี่ยเขาไม่นิยมผ่อนสินค้าถ้าเทียบกับประเทศเรานะฮะตาม
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
พฤติกรรมเขาก็แปลว่าราคา สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นห้าพัน กับราคาหมื่นหนึ่งในสเปคที่เหนือกว่าด้วย
อืมอืม
ค่ะ
มันเริ่มน่าสนละ
อ
ประการที่สองฮะประการนี้สำคัญมาก
ืม
เรื่องภาพลักษณ์ของเราเนี่ยมันจะเป็นเรื่องคำว่า social stratification หมายความว่าสังคมไทยในเชิงพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยจะพยายามกวาดสายตามองคู่สนทนาอยู่ตลอดเวลาว่าเขาใช้สินค้ายี่ห้ออะไรชั้นกับเขาอยู่ชั้นสังคมเดียวกันหรือไม่
อื
ใช้สินค้าเพื่อบ่งบอกว่าเขาคือใครและฉันคือใคร
ครับ
ในขณะที่เราคิดว่าสังคมยุโรปจะพยายามมองว่าเธอต่ำกว่าฉันเธอสูงกว่าฉันจากการมองสินค้าที่คนใช้ไหมล่ะฮะ
ไม่ไม่
อืม
ก็ไม่เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าการเลือกมือถือของคนยุโรปมันไม่ได้มีปัญหากับเรื่องคำว่าฉันถือออกมาแล้วฉันไม่ทันสมัยฉันดูอะไรก็แล้วแต่
ไม่อืม
ค่ะ
ไป
ครับ
นะครับพอประการที่สามเขาเชื่อใน consumer protection ของเขา การคุ้มครองผู้บริโภคของเขา หมายความว่าถ้าผ่านมาตรฐานเข้ามาขายในประเทศฉันได้เนี่ยมันจะต้องมาตรฐานดีระดับหนึ่งแต่
อืมอืม
อืม
สำหรับสังคมไทยเนี่ยจริงๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่เขายังสงสัยว่าเอาถ้าฉันเคลมเคลมกับใคร
ครับ ครับ
อืม
แล้วแถมทุกวันนี้ข่าวเมื่อเดือนที่แล้วก็ออกมาว่ามือถือจีนดูดข้อมูลดูดข้อมูล เอส เอ็ม เอส ฉันกลับประเทศ
เออใช่
กรุณานึกถึงความไม่มั่นใจเวลาเราโดนดูดข้อมูล
อืม
เอส เอ็ม เอส นะ
ครับ
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้เราทำธุรกรรมทางธนาคาร เอส เอ็มเอส
ครับ
มาถูกดูดข้อมูลไป ไม่มั่นใจอีก consumer protection การปกป้องผู้บริโภคก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ไม่รู้จะไปร้องเรียนที่ไหนอีกคิดอะไรไม่ออกอีก
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นของเขาเนี่ยเขาพฤติกรรมการซื้อออนไลน์ครับเรื่องธรรมดา
ครับ
ค่ะ
พฤติกรรมเรื่องของการใช้เราใช้คำว่าโดยภาพรวมคือคำว่า literacy หมายความว่าระดับเราอาจจะใช้คำโดยตรงว่าการรู้หนังสือแต่แปลตรงตัวอย่างนี้ไม่ได้ไม่เหมาะนะครับ
ครับ ครับ อืม
เขาเขาไม่มีปัญหากับการที่จะต้องมาเรียนรู้โทรศัพท์มือถือใหม่ๆแต่ถ้าถามว่า
ครับ
ค่ะ
เราเนี่ยนะครับสมมุติว่าผมใช้ผมใช้มือถือยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
ของเกาหลี
ค่ะ
เวลาจะให้แฟนใช้ผมควรจะใช้อะไรมากที่สุด สมมติแฟนผมไม่เทคโนโลยีจ๋าผมก็บอกว่าควรจะใช้ยี่ห้อนี้เพราะอะไรเพราะถึงเวลาเขาโทรมาถามผมว่าเนี่ยกดปุ่มนี้ทำไมนี่ขึ้น
ค่ะ
ผมจะจินตนาการตามไปทันที
อืม
ในขณะที่ทางยุโรปเขาไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเป็นเครือข่ายอะไรกันแบบนั้น
อืม ครับอืมอืมอืม
อืม
นะครับคราวนี้โดยภาพรวมผมก็เรียนภาพอย่างเงี้ยครับว่าเดี๋ยวพอเขาไปแบบนั้นได้เกิดการยอมรับมากขึ้นเนี่ยมันจะมีบางอย่างก็คือคนจะเริ่มรู้สึกว่าเออเฮ้ยสเปคเหนือกว่า
ครับ อืม
image มาตรฐานก็ไม่ธรรมดาแล้วแถมถ้า
ครับ
อืม
เขาเข้าตลาดในลักษณะของ scarcity หมายความว่าพอเข้ามาเมืองไทยเนี่ยมีอาจารย์ศรัณยพงศ์มาซื้อแต่อีกสองท่านยังหาโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ไม่ได้
ครับ ใช่
อา
หายากด้วย
เฮ้ยแล้วเขาก็มาสายที่ไม่ไม่ธรรมดาเขาก็ไฮเทคเขาก็ดู modern
ครับ
ค่ะ
การยอมรับจากเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์คือคนพวกนี้ผู้มีอิทธิพลเนี่ยก็จะมากขึ้น
ครับ
อา
วิธีการทำตลาดเขาก็จะจะต่างกันเราจะเห็นสองกลุ่มชัดเจนเลยก็คืออย่างเช่น
เพราะฉะนั้น ค่ะ
Oppo อย่างเช่น Huawei ก็จะไปในสายของการของพฤติกรรมผู้บริโภคว่าจะต้องซื้อตามศูนย์
ครับ
ค่ะ
ในขณะที่ Xiaomi ผมเชื่อว่าถึงวันเขาก็จะมาเป็น scarcity บอกมีแค่นี้หมด
ครับ
อ
แล้วก็หมดไป
แสดงถ้าเกิด
า
wrap up อาจารย์มองว่ามามาแน่
มาแน่
ค่ะ
แต่ต้องใช้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่ง
อา
สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้เกิดการยอมรับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของมือถือจีนนะคะที่ไม่เบาเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องพยายามตีตลาดต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าจะยังมีอีกหลายปมที่ต้องแก้นะ
ไม่เบาเลย ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ต้องดูพฤติกรรม
แล้วก็ตอนนี้กำลังแก้ด้วยนะเพราะเขาไม่ได้ใช้วิธีมาบุกไทยนะเขาไปบุกยุโรปก่อนให้ยุโรปยอมรับและสุดท้ายไทยก็จะยอมรับตามเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักโฆษณาก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมาพบกับช่วง Stop Loss เจาะลึกตลาดหุ้นกันค่ะ
ครับ